สวัสดีครับผมนายจตุพล สินไชย รหัสนักศึกษา หกเจ็ดสี่หนึ่งแปดเก้าศูนย์หนึ่งเจ็ด ครับ วันนี้จะมาอ่านข่าวเกี่ยวกับจริยธรรมทางเทคโนโลยีดิจิทัลครับ โดยประเด็นที่หนึ่งที่ผมเลือกข่าวมานะครับก็คือประเด็นการฉ้อโกงซื้อของออนไลน์นะครับก็คือ online shopping fraud ครับประเด็นที่ผมเลือกเอามาประเด็นที่หนึ่งนะครับก็คือการฉ้อโกงซื้อของออนไลน์ online shopping fraud นะครับ อ่าครับทุกคนรู้ไหมครับว่าตอนนี้มีคนไทยโดนหลอกซื้อของออนไลน์สูญเสียเงินไปมากกว่า สิบหก ล้านบาทนะครับโดยพวกมิจฉาชีพนะครับเนียนมากนะครับอ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารบ้างนะครับโพสต์โฆษณาลงทุนต่างๆบ้างนะครับหลอกให้โอนเงินแล้วก็หายเงียบไปครับอย่าลืมนะครับ ก่อนโอนเงินให้เช็คให้ชัวร์ไม่งั้นอาจจะตกเป็นเหยื่อแบบนี้ก็ได้ครับ อ่าในส่วนของข่าวนะครับที่เป็นคดีใหญ่ๆนะครับก็เช่นนะครับหลอกกู้เงินผู้เสียหายถูกชักชวนให้กู้เงินผ่านเจ้าหน้าที่ปลอมจากนั้นให้โอนค่าธรรมเนียมเอกสารไปยังบัญชีที่ไม่ใช่ธนาคารจริงครับ ในส่วนของจริยธรรมที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นความซื่อตรงครับความรับผิดชอบต่างๆแพลตฟอร์มออนไลน์โซเชียลมีเดียต่างๆนะครับความเป็นธรรมและความโปร่งใสครับ และในประเด็นที่สองนะครับ เอ ไอ กับความรับผิดชอบทางจริยธรรมในงานสื่อเทคโนโลยีครับโดยข่าวนี้ครับในในส่วนของช่องไทย พี บี เอส นะครับจัดเสวนาเทคโนโลยี เอ ไอ ความรับผิดชอบทางจริยธรรมในสื่อ โดยชี้แจงในส่วนของ Generative เอ ไอ แม้ช่วยผลิตคอนเทนต์ได้รวดเร็วแต่เสี่ยงสร้างข่าวปลอมข้อมูลบิดเบือนได้ครับ ทุกคนก็จะรู้นะครับว่า เอ ไอ สร้างได้ทุกอย่างครับทั้งรูปเสียงข้อความแต่รู้ไหมครับว่านักวิชาการบอกว่ามันคือดาบสองคมครับ ใช้ดีก็คือช่วยงานไวแต่ถ้าผิดพลาดก็ทำให้เกิดข่าวปลอมหลอกคนทั้งสังคมได้เลยนะครับ ในส่วนของข่าวไทย พี บี เอส นะครับเขาเลยเสนอว่าต้องมีแนวทางด้านจริยธรรมและกฎหมายมาคลุมเพื่อให้ข้อมูลที่ออกมามีความน่าเชื่อถือและโปร่งใสครับสำหรับวันนี้ผมนายจตุพล สินไชยขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ